กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบสองร้อยคิวเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพามาดูกันที่เกมสาวคาร์บอยนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ สามพันห้าร้อย นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและอีหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของลบสองร้อยคิวใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ผมไม่อยากจะพูดเลยนะ เรื่องรีแลกนะผู้ชมนะคลิปล่าสุดเลยที่เราลงไป ซึ่งงบเจ็ดร้อยผมอาจจะรอบนี้อาจจะยังไม่ได้เอาคืนมานะผู้ชมนะก็โอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรผู้ชมเดี๋ยวรอบนี้เราดูกันที่สาวคาวบอยก่อนแล้วก็คลิปต่อไปเจอกันที่รีแลกเกมมิ่งนะครับผมด้วยงบ หมื่นนึงไปเลยรีแลกโอเคหมื่นนึงไม่หมื่นนึงก็ห้าพันอยู่ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมไปแก้แค้นแน่นอนแต่ก็ตอนนี้คือเดี๋ยวเราเอาปัจจุบันก็พอผู้ชมนะกับเกมสาวคาวบอยนั่นเองนะผู้ชมนะไปสามพันห้า สามพันห้านี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะ อยู่ในระดับที่แบบกลางๆอ่ะลองไหมเนี่ยเอ้ยไม่เอาผมจะเอาเบ็ดยี่ก็พอครับ เราเล่นไม่เกินนี้ วันนี้ก็คือเราตั้งงบไว้ก็คือเอามา สามพันห้าร้อย ก็จริงเพราะว่าเบ็ดยี่ก็ซื้ออยู่ได้ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะผู้ชมนะ มาไหม มาไหมหยุดมาไม้แรกสวยทำไมมึงไม่มาตอนเบ็ดสามสิบวะไอเวน <laughs> เสือกมาตอนนี้โอ้โห ไม่เป็นไรมา แค่นี้ก็เอาไว้ก่อนผู้ชมดีกว่าไม่ได้เลยเลย เฮ้ย เฮ้ย มึงเอาดิวะ คือเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้โห แล้วถ้ากูซื้อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ ถ้ากูซื้อไปเมื่อกี้จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ทุเรศจัดเลยนะช็อตเนี้ย ทุเรศจริงครับบอกเลย สวย สวยไม้แรกเลยอะ ไม้สองเบ้าไปครับ ไม้ที่สามก็ว่าวอีกโอ้โห มันจะสองคลิปติดเลยปะเนี่ย กูดูทรงแล้วน่าจะสองคลิปติดอะกูดูทรงแล้ว จริง น่าจะสองคลิปติดแน่นอน อุ้ยซื้อไปพันห้าได้มาสองร้อย สะทุนจัด แตกต่อแน่นอน เอ แตกต่อด้วยแล้วผมลุ้น scatter ดูนี่มันจะมาปะ ไม่มาปล่อยแม่งเหอะมา เอ๊ะหมวกไหนต่อ เค เจ ก็ได้อะไรก็ได้ โอ้โห มาจนได้นะแต่ ผมอยากดูไหลนอกมากกว่านะผมไม่ได้ต้องการที่ scatter เลยนะ เวนเอ้ย ถ้ารอบนี้ไม่ได้นี่ก็ผมปล่อยซึมแล้วทุกคน ผมจะซื้อแบบไม้สั่งลาสักเบ็ดสามสิบมันก็ซื้อได้อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะ ถ้าซื้อได้ก็ถือว่าโอเคผมก็ได้ลั่นต่อ สวย เค เอ หมวก เค หมวกเนี่ย ควรที่จะได้ที่ซ้ำไป เข้าฟรีมาสองไม้เลยนะแต่จ่ายแบบได้ทุเรศมากครับ ไม่ถึงพันสักไม้เลย โอ้โหย พอถ้าไม้นี้ไม่ได้ก็คือตัวใครตัวมันนะตามนั้นทุกคน ปล่อยซึมเลยนะถ้าไม้นี้ผมไม่ได้ก็คือจบเลย ไว้เจอคลิปต่อไปจำไว้ก็จะมีรีแลกนะผู้ชมนะถ้าผมไม่ได้นะรีแลกแล้วก็สาวคาวบอยแล้วกันที่จะแก้แค้น เอาเข้าไป เอาเข้าไป สุดยอด คือมึงแดกได้กูได้ work มากอะ คือแบบ scatter ฟรีสองไม้ซื้อไปอีกกี่ไม้นะ ไม้ไม้ถึงสองไม้ก็ไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเว้ยทุกคนจริงๆ โอ้ ก็โอเคครับผมก็สองคลิปเกลือนะสองคลิปติดเลยคือผมปล่อยซึมนะผมไม่อะไรละโอเคเดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปครับผม